เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุม
ธานีมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนา
ผลิตภัณฑ์โอทอป
ของจังหวัดโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรการและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโครงสร้างและบทบาทของเครือข่าย
โอทอปจังหวัดปทุม
ธานี
กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือข่าย
โอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด
เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุม
ธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรมคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO
จังหวัดปทุมธานี
มีบทบาทในการพิจารณาเพราะศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด
Provincial Star โอทอป
กิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้อง
จังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆตั้งเพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่องเช่น
งานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างเช่นเซียรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสต์เกตเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาด โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนะวัดวิถีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอกานิตจังหวัด
Provincial Star OTOP ผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อส่งเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดงานส่งเสริมของกวาดออนไลน์
จังหวัดปทุมธานียังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภคผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญ พัฒนาการจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในจังหวัด
ขายสำหรับปทุมธานี
สนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดเลือกการติดต่อโดยเกี่ยวกับเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีสงาบติดต่อสำนักงานกิจสำรังการพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีสันตุนรายงานรับไม่ตากองแดรอทอให้เกียรติ